ค่ะวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะอีกรูปแบบหนึ่งค่ะดอกแก้วดวงจินดานะคะสวยๆเลยนะนะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ นี่ค่ะเรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้นและริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาวสามสิบเซนติเมตรจำนวนแปด สองสีค่ะสีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะเริ่มจากริบบิ้นความยาวหกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะเอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะเส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะเส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะสอดมาในรูที่หนึ่งค่ะอ้าออกค่ะรวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะดึงเข้ามาให้กระชับนะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะจับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไปแบบนี้นะเราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะเอาเส้นที่หนึ่งค่ะจับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะนี่ค่ะเราจะได้ริบบิ้นนะคะสี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะนิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะเอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลงเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะนี่นะเราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะสอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามไป นี่นะคะรวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะคะนะจับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะนับหนึ่ง สอง สามนะคะพาดข้ามสามเส้นไปแบบนี้ จับพาดข้ามสามเส้นไปค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น พาดข้ามสามเส้นค่ะนี่ค่ะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะสอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นถัดมาค่ะเส้นสุดท้ายนะคะสอดรูที่หนึ่งค่ะทะลุรูที่สามมานี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ นะสอดลอดสามเส้นไปนะคะ ลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เห็นนะสอดเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะพับมาด้านหลังนะคะ พับกลับมาแบบนี้ค่ะสอดรูถัดมานี่ค่ะ ลอดสามเส้นไปนะคะ นะ แบบนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไปนะคะ นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ นะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีม่วงไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันแบบนี้ สอดลอดสามเส้นไป หนึ่ง สอง สาม นี่ค่ะ ลอดไปเลย นี่ค่ะ นะคะ พอเสร็จแบบนี้เราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ จับสีขาวนะคะ โค้งมาแบบนี้เลย โค้งมาแล้วก็สอดหน้าเส้นของตัวเองแบบนี้ นี่ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะ จับโค้งมานะคะ สอดลงไป นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะเราก็ทำเส้นสีม่วงนะ พับมาด้านหลังนะคะ พับมาด้านหลังค่ะบิดคว่ำแบบนี้นะ สอดลงไปในสี เส้นสีขาวนี้ค่ะ นะคะ นี่ค่ะดึงมาแบบนี้ สอดคล้องเข้าไปในเส้นสีเขียวนะคะจะได้ล็อกอยู่นะคะ สอดเข้าไปในกลีบสีเขียวแบบนี้เลย นี่นะคะ พอสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะ เราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเราไปคนละทางแบบนี้เราก็ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ นะคะ จับเส้นขึ้นด้านบนค่ะ พับขึ้นด้านบนแบบนี้ พับลงมานะคะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดตรงนี้ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ สอดลงในหน้ากลีบนี้ ทะลุลงด้านล่างค่ะ นะคะ ได้แบบนี้นะ นะคะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็พับสอดขึ้นด้านบนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เปิดเส้นริบบิ้นมานะคะจับพับมาด้านนี้นะคะนี่นะสอดลงไปรูนี้ค่ะ ดึงมาแบบนี้นะคะเราก็จะได้กลีบแบบนี้ จับพับตรงๆมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็สอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะให้แค่เหลือแค่พอสอดเก็บนะคะ นะคะพอตัดเสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นไปเก็บนะคะนี่นะ พับสอดขึ้นไปเก็บด้านบนแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะดอกแก้วดวงจินดาสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ